สวัสดีครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ทุกคนทุกท่าน และ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และ FC บอสโจ สำหรับคลิปนี้ ส.โรจน์อุบลก็เช่นเคยจะมาพูดมาเล่า เกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเรา หรือซุปเปอร์สตาร์หมอลำของเราคือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สำหรับช่วงนี้ <coughs> น้องอุ๋งอิ๋งและคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงที่ 1 ก็ได้ทำการแสดงอยู่ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ และสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาของเมื่อคืนนี้ ก็ได้ทำการแสดงอยู่ที่ตำบลพลาน อำเภอคูขัน จังหวัดศรีสะเกษ ก็ทำให้ FC และพ่อพ่อแม่แม่มาให้การต้อนรับเป็นจำนวนมาก จนทำให้สังกะสีแตก และเจ้าภาพจัดเมื่อคืนนี้ รู้สึกว่าเจ้าภาพก็เป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอย่างมาก จนดีใจ จนสามารถทำการจ้างต่ออีกปี 69 ในเดือนมีนาคมปี 69 สำหรับเจ้าภาพเมื่อคืนนี้ ถือว่าสุดยอดมาก ซุปเปอร์สตาร์น้อยของเรา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเราก็แสดงเสร็จก็ได้มาพักผ่อนอยู่ที่บ้านของตนเอง ก็ถือว่าอากาศและบรรยากาศก็ดีมาก เพราะว่ายังไม่ได้เดินทางไกล ยังไม่ได้ไปทางกทม.ช่วงระยะนี้ และสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาก็โอเค และวันนี้และคืนนี้คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงและน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงจะเดินทางไปทำการแสดงในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ คือโรงเรียนบ้านดงบัง ทรัพย์สมบูรณ์ ตำบลดงอินจาน อำเภอโนนสุวรรณ จังหวัดบุรีรัมย์ สำหรับค่ำคืนนี้ และผมก็ขอเรียนเชิญ FC ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ในพื้นที่อำเภอโนนสุวรรณมาให้กำลังใจเยอะๆนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้และในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ และวันพรุ่งนี้ก็ คงจะเดินทางมาทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษอีกครั้ง สำหรับจะแสดงอยู่ที่ไหน อำเภออะไร พรุ่งนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอฝากไว้แค่นี้ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม